เขาว่ากันว่าบอทที่ว่ายทวนกระแสน้ำจะเป็นบอทที่แข็งแกร่งที่สุด โดยบอททุกตัวจะโดนป้อนข้อมูลว่าให้ค้นหาตำแหน่งศัตรู ถ้าเป็นแก๊ปก็คงได้พนักงานดีเด่น แสดงว่าหน้าน้ำตกน่าจะมีคนนะคะ เฮ้ย อ้าว บอทวิ่งหนีเฉย โอ้มันโดนยิงค่ะ เธอรัวกระสุนมาก ตอนนี้บอทสู้ชีวิตหนีตายจ้าละวันเลยนะฮะ อันนั้นคนยิงบอทส่วนอันนี้บอทยิงคน บอทแพทนี้บอกเลยว่ามันยิงแรงกว่าเดิมแล้วทุกคน ดูดิมันกะเอาตายเลยอะเนี่ย เอาหมัดไปไล่ชกบอทที่มีกล้า เอ้ย หมวกกันน็อกมันแตก อ้าว แกจะหนีไปไหน สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ เรายังคงอยู่ในแผนที่หาดตะวันอยู่นะคะ และเชื่อว่ามีใครหลายๆ คนได้มาสำรวจหลังน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลยทำให้พักหลังอ่ะคนเริ่มโดดมาตรงนี้น้อยลงแล้วล่ะ ก่อนที่พื้นที่นี้จะถูกทิ้งร้างและถูกลืมไป เรามาทำคลิปแกล้งคนดีกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกจะมาขายชุดผู้พิทักษ์รัตติกาลให้กับ GM ค่ะ ยังไงล่ะคะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากค้างคาวแบ็กแมนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิทักษ์สมบัติที่อยู่ในถ้ำไง เป็นไง เกร็ดเชื่อมโยงสุดๆ สารภาพตรงๆก็คือทำคลิปมุมยิงได้เปรียบไม่ทันนะคะ ก็ดูคลิปนี้ส่งท้ายเดือนพฤษภาคมแล้วกัน ซึ่งชุดระดับตำนานอันนี้เป็นชุดประจำตัวที่มาพร้อมกับออสการ์ สามารถเปลี่ยนสีเป็นสีแดงได้ และสามารถกดแปลงร่างระหว่างเกมได้ ของรางวัลก็จะมีท่าคู่ ท่าเปิดตัวที่อยู่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ทุกครั้งที่ได้ MVP การ์ดต่อสู้ตอนโหลดเข้าเกม ทั้งโหมดทั่วไปและ 4v4 ส่วนตัวมินคิดว่าอันนี้สวยกว่าชุดระดับตำนานของตัวละครโคด้าอีกนะคะ มันดูเล่นได้ต่อเนื่องดี กิจกรรมเป็นรูปแบบหอคอยนะคะ ต้องสะสมโทเค็นให้ครบทั้ง 5 อัน ก็จะได้ทั้งรูปโปรไฟล์ แบนเนอร์ ลาย paint หน้า skin ดาบคาตานะ และเลขลำดับชุดที่มินได้คือ 16756 ค่ะ ใบหวยละ 1 ซึ่งตอนนี้ที่มินเห็นล่าสุดมันเกือบจะ 30,000 แล้วมั้ง ใช้ไปทั้งหมด 3,384 เพชรหรือประมาณ 1,000 บาท ถ้าใครอยากมาจัดต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดวันที่ 2 มิถุนายนนี้แล้ว มินจะเล่นทั้งหมด 10 ตา ดูซิว่าเราจะสามารถปกปักรักษาสมบัติในถ้ำแห่งนี้ จากเหล่ามนุษย์ที่มีความโลภได้กี่ครั้ง ก่อนไปรับชม กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะ เกมที่ 1มีเป็นไงสกายไดฟ์อันนี้เท่ปะล่ะมัวแต่เท่ ลืมกระโดดค่ะ เกือบเลยน้ำตก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนลงน้ำตกเหมือนกันค่ะ เอาละสิเขาลงถึงพื้นก่อนเราอะอ้าวเฮ้ยเขาจะหนีเหรออ้าวไม่ใช่นะคะ เขาเผลอกระโดดขึ้นรางไป ขอฟาร์มปืนก่อนโอเคเราได้ทอมสันมา1กระบอกนะคะยี่ห้อพัดลม หุยโชคดีนะคะฝั่งนั้นมีเวกเตอร์มันยิงไกลไม่ค่อยได้อะเราต้องรีบไปจองพื้นที่ก่อนแล้วปัญหามันก็คือเราต้องโดดให้ทันเขาด้วยอะสิโอ้โหแล้วอันที่สองคือกระโดดขึ้นยากด้วยนะคะอ้าวไม่ถึงอ้าวซวยละสิเฮ้ยโอ้โหตามมาโคตรไวเลยไอ้เอายิงเอาไม่ยิงตั้งไอวอเอ้ยโอ้โห เกือบตายอะทุกคนโหกลายเป็นตานี้เสียเปล่าเลยค่ะไม่ทันดักยิงเขาในถ้ำวงกินแล้วก็คงไม่มีใครวิ่งมาค่ะโอเคงั้นเราไปตาที่สองกันเลยหุยโชคดีค่ะรอบนี้มีคนประเด็นคือเราจะแอบขึ้นไปยังไงอะก็ให้เขาเห็นเลยแล้วกันเนาะ อันแรกห้ามวิ่งนะคะส่วนอันที่สองต้องวิ่งอุ้ยเกือบขึ้นไม่ได้นะฮะทำลายแค่กล่องเดียวก็กระโดดได้แล้วค่ะตอนนี้ทัศยะเริ่มหงุดหงิดแล้วค่ะเขากระโดดไม่ได้สักทีเรามาจองพื้นที่ก่อนนะฮะเก็บหงอคงก่อนเพราะว่าเราจะมารอดักยิงเขาที่หลังหินอันนี้นะคะต้องหมอบด้วยนะไม่งั้นหัวโผล่ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมีอีกคนนึงเหรอสังหารทัศยะไปแล้วค่ะเปิดตำแหน่งเช็คคนก่อนนะคะโอเคค่ะอย่างน้อยเขาก็จะมาที่หลังน้ำตกนะโอ้แต่วงเริ่มกินแล้วเรามียาแค่กล่องเดียวค่ะระหว่างนี้ขอใช้กองไฟฮิวเลือดไปก่อนนะ อ้าว เดี๋ยว ทีนี้ขึ้นมาไวเชียวเขาจะเห็นกองไฟมินไหมเนี่ยแล้วพอวงกินมันก็กดหงอคงไม่ได้อะนี่แน่เป็นไง VSS อย่างรัวเลยปะ กลายเป็นวิญญาณเฝ้าถ้ำอันนี้ไปแทนค่ะบางตาคือต้องมาเล่นในหมวดแรงนะคะไม่งั้นไม่มีคน เกมที่3หรือรอบนี้เราควรกดใช้หงอคงก่อนวะถ้ามากดซ้อนพุ่มแบบนี้อาจจะเนียนกว่านะคะเอาเฮ้ย เมื่อกี้เขาทันเห็นหรือเปล่าวะ โอ้โหชัดเลย <laughs> คือเรามีหน้าที่มาพิทักษ์ถ้ำอันนี้จริงใช่ปะ มาตาที่4แล้วค่ะรอบนี้เตรียมของพร้อมทุกอย่างแต่กลายเป็นว่าไม่มีใครมาสักทีค่ะงั้นมินว่าตานี้เราเข้าวงกันดีกว่าค่ะไม่งั้นเดี๋ยวแรงลดรัวๆอ้าวเฮ้ยโอ้โหมีคนกำลังปีนขึ้นเสียเที่ยวเลยลุงนี้เอาครูมาเช็คคนเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้วแล้วคนนั้นเขาเห็นเราหรือเปล่าวะนะ ไอ้ก้อนหินข้างหน้าไม่ต้องไปโดดให้เสียเวลาค่ะเราไต่ขึ้นเนินได้ปัญหามันคือตรงนี้ตั้งหากล่ะอ้าวเฮ้ยโอ้โห จบแล้วลุงนี้เรายิงนายก่อนดีกว่าอยากได้ช็อตตอนยิงในถ้ำอ่ะ เกมที่5เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนขับรถมาค่ะ แกแว้นมอไซค์ลงน้ำมาเลยเหรอเมื่อกี้เขาทันเห็นเราหรือเปล่าอ่ะงั้นขอแอบก่อนแล้วกันนะฮะทำไมเขาคานน่ะ เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเขาน่าจะเห็นแล้วเรารีบไปชิงพื้นที่ก่อนดีกว่าค่ะอุ้ยเขาวิ่งตามเราขึ้นมาด้วยค่ะเอาละห่วงที่สองเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเราอุตส่าห์บอกวิธีขึ้นให้นายแล้วนายตอบแทนเราแบบนี้เหรอฉันไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรอกแกมีแค่ปืนพกยังกล้ามายิงฉันอีกเหรอ อุ้ยเสียเหยื่อไปฟรีๆเลยแบบนี้เราไปแคมป์รอคนกันดีกว่าค่ะ เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้เราใช้ครูสแกนคนไปแล้วมินไม่เจอตำแหน่งเขาอะแล้วดูมีหน้ามาเยาะเย้ยด้วยนะแหมพ่อกล้ามทองพ่อคนเก่ง แกกระโดดพลาดเหมือนกันแหละ เอ้าเฮ้ยเขารู้เทคนิคว่ะมาดูดิว่าห่วงสองเขาจะโดดยังไงนะฮะ <laughs> ป๊อกเด้งกันเลยทีเดียว ตำนานได้กล่าวไว้ว่าเขาก็ยังคงเด้งณสถานที่แห่งนี้ตราบจนถึงปัจจุบันโอ้โหโคตรเสียดายเลยฉากนี้คือแบบเราหล่อยเขาได้เลยเนี่ย ยังไงล่ะ <laughs> มีหัวเราะกบเกลื่อนเขินละสิสรุปแล้วเขาเด้งไปทั้งหมด7 ครั้งด้วยกันค่ะ แต่คนนี้เขากระโดดเก่งมากเลยนะห่วงละ2 ครั้งเขากระโดดขึ้นได้แล้วอะค่ะบางทีมินยังโดดเป็น10 รอบเลยโอ้แล้วตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องโดดห่วงยางค่ะค่อยๆกระโดดขึ้นเขาเลยง่ายกว่าสงสัยต้องก๊อปวิธีเขามาใช้บ้างแหละ เกมที่6โชคดีที่รอบนี้เครื่องบินมันบินใกล้น้ำตกพอดีนะคะแล้วก็มีคนมากับเราด้วยค่ะลงที่สูงๆไว้ก่อนเลยเพราะขี้เกียจไปกระโดดตรงหนังยางแล้วอะโอเคค่ะเขาน่าจะยังต้องเสียเวลาโดดอยู่ตรงนั้นอีกสักพักเลยเพื่อไม่ให้พลาดอีกเพราะฉะนั้นเราจะใช้กองไฟตั้งแต่แรกเลยนะคะไหนดูดิเขายังอยู่ไหม เขามาถึงจุดห่วงยางที่2แล้วค่ะแต่คนนี้ใช้เวลาโดดนานมากค่ะไม่ยอมขึ้นมาสักทีจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยมาแล้วค่ะแต่รอบนี้เราได้ปืนไม่ดีเลยค่ะเราไม่มีปืนชาร์จเลยอะนี่ เขาไหวตัวได้ทันได้ไงวะน่าเก็บหงอคงทันด้วยนะโคตรเนียนอะ มินว่าทักษะเขาไม่ธรรมดาแล้วว่ะโอ้โหจุกอย่างไว เมื่อไหร่ภารกิจเราจะสำเร็จวะทุกคนผ่านมาเกินครึ่งแล้วนะฮันเน่ มีนั่งบัลลังก์โชว์ไปอีกเอาไลท์ไปเลยเพื่อนเอ้าทำไมอะโอ้โหดูจังหวะสับสไนเขาซะก่อนใส่อดัมมาปลอมตัวนี่ว่า มาเรามาซ้อมกันดีกว่านอนอยู่กดหงอคงพอยิงปุ๊บกลับร่างเดิมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลุกขึ้นมานั่งแต่ตาเนี้ยรอตั้งนานไม่มีเหยื่อเข้าถ้ำมาเลยค่ะไปตาต่อไปเลยแล้วกันรอบนี้ทุกอย่างพร้อมฉันซ้อมมาแล้วค่ะเฮ้ยมีคนเข้าถ้ำมาแล้วรอให้เขามาเก็บหงอคงก่อนนะคะจะได้ใกล้ๆนี่นะนี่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  <laughs> ในที่สุดเราก็พิทักษ์ถ้ำแห่งนี้ได้แล้วทุกคน เพิ่งได้คิวแรก โอ้โหกลายเป็นภารกิจนี้ทำยากกว่าที่คิดไว้อีกนะคะเนี่ยวู้รอบนี้มีตั้ง2 คน โอเคเรามีฟาร์มาสของแต่ง3แล้วก็เป็น skin ผู้พิทักษ์ด้วยนะคะมีปืนชาร์จด้วยเสร็จชั้นเฮ้ยแต่ถ้าหากเราเก็บของหมดมันจะไม่เนียนค่ะเดี๋ยวเขารู้ว่ามีคนฟาร์มไปแล้วทิ้งกล่องกระสุนไว้กล่องหนึ่งแล้วเมื่อกี้ข้างหน้าน้ำตกมีการปะทะกันด้วยค่ะ เฮ้ยมีคนเหลือรอดมาอยู่ค่ะนั่นไงเห็นไหมเขาฟาร์มกระสุนที่มิน drop เอาไว้ค่ะ โอ้โหได้อีกคิวแล้วค่ะกลายเป็นเพิ่งมาคิวได้ตอนตาท้ายๆมาถึงเกมสุดท้ายแล้วค่ะมี2คนที่มาตรงหน้าน้ำตกค่ะโอเคเดี๋ยวเรามากระโดดขึ้นตรงขวามือเลยแล้วกันค่ะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการทุบกล่องอุ้ยแม่แหกตกใจ จิระยะขึ้นมาโคตรไวเลย <laughs> ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมาได้ไวขนาดนี้ มีอีกคนมาที่น้ำตกเพิ่มด้วยค่ะเอ้ยอย่างนี้2คนเขาก็ปะทะกันก่อนเราจะหลอยอะดิ โอ้โหนั่นไง ไม่รู้เขาสู้กันหรือเขาทำลายกล่องอะ มีคนยิงมาจากที่ไกลๆอีกโอ้โหรอบนี้มี4คนที่มาน้ำตกนะคะแต่กลายเป็นฆ่ากันเองเหลือรอดมาแค่คนเดียวค่ะ โอ้โหจบสวยมากสรุปแล้ว10ตาคิวได้3คนค่ะ แล้วพอออกมาข้างนอกโอ้โห กล่องศพคือเพียบเลยอะเสียดายมากถ้าค่อยๆมากันนะเราได้หลายคิวเลยนะเนี่ยเนี่ยแหละค่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปแกล้งคนวันนี้ใช้เวลาอัดนานกว่าที่คิดเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ
ทำให้เห็นว่าเราไปไต่แรงแบบปกติอะดีแล้วค่ะไม่ต้องไปแคมป์ที่น้ำตกหรอก
อย่าลืมไปช่วยกันกดติดตาม TikTok MOUTHMIN.ch ด้วยนะคะติดตามเพจ Facebook ด้วยล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ